สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เราก็อยู่กันกับเกม Super Bear Adventure นะครับ
วันนี้อยู่กับใน จะมารีแอค คลิปนี้นะฮะ
โอเคครับ ไปเล่นกันเลยครับผม
คลิปนี้นะฮะ ช่องช่องคนนี้เออ
อ่าอันนี้คือปุ่มเดิน โอเค เราเดินไปเก็บเหรียญ
เรียกเขาเล่นซุปเปอร์แมน
กด A อ่า โอเค
เรนเจอร์
นี่ครับคือกระโดดนะ อ่า และนี่คืออะไร
หัวใจ
อ่า เราเก็บหัวใจได้นะ และนี่อะไรเนี่ย
ใจ ปีสองพันยี่สิบ
กระโดดใส่เลยนะ
อือ
อันนี้คือกด A สองครั้งปึ๊บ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 อ๋อ
เบอร์สองพันยี่
อย่างนี้
ปึ๊บปึ๊บ
และอันนี้ล่ะ
ปึ๊บ
B กับ A
กักกัก บี เอ
แล้วไง ไม่เห็นมีอะไรเลยหรือเดินด้วย
บีเอ
อุ้ย กระโดดแบบระยะไกลนั่นเองนะครับ
เดิน เอ้ย
อันนี้ก็คือปีนขึ้นเถาวัลย์ เยี่ยม
เยี่ยมมา
กด B เพื่อมุดลงน้ำ
ไอ้เชี่ยเสียงดังไอ้สัตว์
และกด A เพื่อขึ้นมาจากน้ำ กด B เพื่อเป็นการจับก้อนหิน เดินออกมาฝั่งนี้ เอ้ย ตอนนี้เรากำลังคุยกับเป็ดน้อย มันบอกอะไรสักอย่าง จุดสีฟ้า อ่าเมืองน้ำแข็ง
อืม
ทะเลทราย โอเค ไปกันดีกว่า
ไป
มีลูกศรพาเราไปอยู่
ไป โอ้ ประตูไม่มีลูกศรเนอะ
เยี่ยม ไป ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ
ทำใช้คืออะไร
แล้วก็เข้าเมืองตรงนี้
โอ้
Turtle Village เมืองเต่า
ตีก่อน
เก็บเหรียญก่อนดีกว่า
ตีก่อน เป็นนี้
และนี่คืออะไรนี่ อ่า มีปุ่มด้วย
หมู่บ้านเต่า
กดไงล่ะ เออ
บันได
โอเค มันเป็นทางขึ้น อ่าฮะ เฮ้ยหวัดดีเต่า
เต่า
ทำไมเดินมางั้นล่ะ
อืม
ต่อยเลยเนี่ย อ้าว
ปล่อย ปล่อยเหมือนคิงคองก็ซิล่า
เราตีเต่าได้
อืมเยอะ ตีเลยอ่ะ
ตีเนี่ย เออเออเอออืม เก็บหัวใจ อืม
อืออ่ะ อือ
อืม
อ่ะ
อืม
เออ ที่ระยะไกล
ปึ๊บ และนี่อะไรเนี่ย
อืม เต่า
เต่าอย่างนั้นเหรอ
เออไม่ใช่เขาตัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวผักตกเลยเนี่ย มีอันสีเหลืองๆปึ๊บ
เออ อืม
ไอเต่ามาฝั่งนี้เราเจอผึ้ง
เต่าบ้า
ผึ้งจะบินเข้ามาต่อยเรา
เยอะ ดีแด
กระโดดตึ๊บ อ่ะ
ไก่ออกออกออก ไก่บอกว่าหิวข้าวแล้วเว้ย
ฟึบ อ่า ฟึบ เออ
ต้ม
เต่าน้อยอื
ไก่น้อย
นี่แน่
นี่แน่
มีหนามด้วย
มีน้ำด้วย
โอเคเราผ่านไปได้ฟึบ
เออเออเออ
อุ้ยฝั่งนี้อะไรนี่ เออกระโดดมาก่อน
ข้าวมัน ข้าวมันไก่
ไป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  ฮึบเออ
<laughs> ข้าวมันไก่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ข้าวมันไก่
อืม มีลูกศรให้เราไปตรงนู้นด้วย โอเค
เหี้ย โอ
หวัดดีพึ่ง้
ตุ่ม
อย่า แล้วนี่มันหลุมอะไรนี่ เออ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 ไอ้พึ่งไอ้พึ่ง
พึ่งไก่
โอเคเราลงไปในหลุมเลยแล้วกัน ปึ๊บ
เออเออเออ
ในหลุมนี้เออ
เหยียบหัวเต่า
เฮ้ย The Turtle Golem โอเค
เธอเท่าโกเลมซะ
เราต้องสู้กับเต่าใช่ไหม
เต่าก็เต่าไป
นี่หลบแบบชิวๆ
ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก้อนหินก้อนหิน
เออนี่แหละ
อะไรวะ
เออ
แล้วมันนอนทำอะไรนะ
<laughs> นอน
เออเต่าเอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเออเออมันตื่นละ
นอนนอนนอน
ปุ๊บปุ๊บ
นอนนอน
ก้อนหินลงมาอีกแล้ว
โย่ ปุ้ม
นี่แน่
นี่เด็ก
ฟึบ
ปึ๊บ
อ่าเราต่อยเต่าได้นะครับ
ไปต่อเลยแล้วก็ปึ๊บ
ฟึบ ไล่
นี่แหละ ปุ้ม
เฮ้ยอ่ะอ่ะมายืนบนเต่าซะงั้นอะไรวะ
อ่า
ไอเต่าน้อย นี่แน่
นี่เลย เออ
เยี่ยมชนะแล้วนะครับ
เยี่ยม ชนะแล้ว
อ่าอยู่ๆตรงนี้ก็มีกุญแจ
ได้กุญแจแล้ว
อ่ากด บี
วู้ฮู้ง่ายดายก็
โอเคเราช่วยเพื่อนเราได้แล้วนะครับ เราต้องช่วยเพื่อนอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่เราจะไปด่านน้ำแข็งได้
เออ เออ ด้านน้ำแข็ง
ตรงนั้นมีกุญแจนะครับ
อืม
ฟืบเก็บกุญแจแล้ว และเราก็ไปช่วยเพื่อน
กุญแจแล้ว ชื่อขึ้น
โอเค
อืม
และแล้วเราก็ช่วยเพื่อนได้สำเร็จ
โอเค
ใช่ไหมเต่าใช่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ
เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย